ค่ะ ในคลิปนี้นะคะ แอดมินก็มาแนะนำ nissan Sunny Neo นะคะทุกท่าน รถสวยภายในหรูนะคะ เครื่องยนต์ หนึ่งจุดหก ค่ะ เป็นเกียร์ออโต้นะคะ รถบ้านแท้ปี ศูนย์หนึ่ง ราคาอยู่ที่ หกหมื่นเก้าพัน บาทนะคะทุกท่าน รถคันนี้นะคะ เครื่องดีเกียร์ดีค่ะ วิ่งทางไกลได้สบายหายห่วงเลยนะคะ ภายนอกก็สวยทรงสวยนะคะทุกท่าน เครื่องก็นิ่งวิ่งทางไกลสบายภายในก็หรูนะคะ ด้วยเบาะหนังค่ะทุกท่าน พร้อมกับตัดลายไม้สวยงามตามรูปนี้เลยนะคะ แอร์เย็นค่ะ ใช้งานได้ปกติสมบูรณ์ค่ะ มีเล่มเอกสารชุดโอนครบนะคะ ภาษีพรบปี หกห้า ค่ะทุกท่าน รถสวยนะคะ พร้อมใช้ สนใจรถยนต์คันนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ หกหมื่นเก้าพัน บาทค่ะทุกท่าน nissan Sunny Neo นะคะ เครื่องยนต์ หนึ่งพันหกร้อย ซีซี ค่ะ เกียร์ออโต้ กระจกเป็นไฟฟ้านะคะ คานหน้าสภาพสวยเดิมๆค่ะ กระจกขึ้นลงเป็นไฟฟ้าทั้งสี่บานสวยตามรูปนี้เลยนะคะทุกท่าน รถพร้อมใช้มากๆนะคะ เล่มเอกสารก็ครบนะคะ สนใจคันนี้นะคะ ติดต่อดูรถได้ที่จังหวัดชลบุรี อำเภอศรีราชาค่ะ ก่อนออกเดินทางนะคะ โทรนัดล่วงหน้ากับผู้ขายได้ตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้เลยนะคะ แอดมินใส่รายละเอียดพร้อมกับช่องทางการติดต่อไว้ทุกท่านที่สนใจใต้คลิปเรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลากันไปก่อน ก่อนจากการฝากกดติดตามด้วยนะคะทุกท่าน สวัสดีค่ะ